เดี๋ยวอัน
คนเอ้ย
ที่ไปเอารถข้ามได้บัดนี้
ไม่ครับ
เบิ่งเนี้ยสิยากเลยสิง่าย
เคยเห็นว่ารถข้าม
ครับ
ไม่
ข้าข้าไปกับข้ามา
ล่มล่มทับทางอย่างเดียว
มันเดแบกเอาไว้นี่เลยรถนี่
รถนี้ต้องได้ยกสูงก็เข้าเลย
สั้นเลยไม่ได้เลยหมอกองบวิดซ้ายเขาล้อ
โอ้โห ขามายังว่าโหดขาเมื่อโหดกว่าขามา เด้อลัดเด้อเด้อ
จำนี้แล้วอันจะเฮาห้ามไปจำบิด
เอาทักทายสบายดีทุกคนอีกเทื่อหนึ่งเด้อตอนนี้กำลังเตรียมเครื่องที่จะเดินทางกลับเด้อ คลิปนี้เราจะพาทุกคนเบิ่งเส้นทางระหว่างที่กลับ กลับบ้านเฮาแหละ กะเมื่อคืนนี้ฝนตกแล้วก็เมื่อวานนี้ก็ฝนตกเบิ่งว่ามันยังสิคือเก่าอยู่บ่นะตอนนี้ก็
เก่าแล้วคือตอนมาแล้ว
โอ้ยอาจจะบ่คือนะเบิ่งนำกันทุกคนเด้อ <laughs> มันอาจจะบ่คือเก่านะถ้าเบิ่ง
ทางกันเก้าแล้ว
ทางอันเก่าก็อาจจะบ่คือเก่า <laughs> มันอาจจะเละโพด
นะโว้ย
อ่ะ
คืออยู่ดอก
นี่กำลัง มัดเมียนเครื่องทางนี้กะ พี่ทางนี้กะ โอ้ถือว่าเต็มที่แพ้มันเนาะ <laughs> จนชวดก้น
เออ
<laughs> พี่เฮากะ
ขนาดแกเมื่อได้นี่
เออ
ตอนแกมาบริเวาแกมาให้กระเต็กกูนี้
เออหลายกว่านี้ด้วยเนาะอันนี้ก็กินไปน้ำมาออกไปน้ำ
ในหมู่กับป้าไปให้สิได้
โอ้โหดีแต่บ่ได้เนาะ ฮะ
อะกุย
เดี๋ยวถ้าเบิ่ง สีกลับไปได้สีสะดวกสบายอยู่ติดตามเบิ่งนำกันทุกคน เฮ้อ เกิดอะไรขึ้นนี่ ฮะ เกิดอะไรยังขึ้นนี่
ว่าได้กำลังสำรวจอยู่มีห้อยบ่ยังเป็นคือปีกายนี่ ว่าแต่ก้นมาหนึ่งใช่หรอ
อ่าเถอะ ไม่หักทับทาง
สุดยอดเลย อันนี้ยังว่าไม่ฮักเองอันนี้แค่นี้ ปีกายนี่โมเมนต์ปีกาย
เขาวักให้
ปีกายนี่สร้างดึงลง
เออ
เอามาพร้อมกับพระไหนก็บอกไก่ได้ตอนไหนดิ พากันเห็นห้อยมันอยู่แถวนี้แหละ
อืม
หักบดคือประมาณห้อยสร้าง
เออ
แต่จมมาเป็นคนบ่ดึงลงว่ะ
บุจักว่าสร้างสิ
จักมาสร้างเฮ็ด
โอ้โหอันนี้ก็เนาะใครแต่พอรอดได้
บัดเมื่อบัดเมื่อฮอดบ้านผู้จังหู้ว่าสร้างลงมาว่ะ เฮ้ยแล้วเขาเบิ่ง
ลอยละ
เห็นว่า
ปลาก็มันบินกลางคืนแล้ว
หมองพัดหล่นบ่
ป่อจะทับทางแบบไอ้แงะคักอหลี ควายมันก็บ่มีทางไปเบิ่งมันมาห้อยมันนะ
ไปดึงไปปุ๊บ
ไปทางผู้
เอาดึงเอาบ่บอล
ดึงอ่อนไปครับ
ดึงได้บ่ ปอตัว มันหนาๆลีนี่
เห็นมันติดเครื่องอะไร
มันหลายอีหลีเด้
ตัดเลยตรงนี้ไหม
นี่ตัดเครือตัวนี้เนาะ
พอต้นมันอ่อนไปแล้วพ่อนะ
นั่ง
เอาแต่เครื่องนี่ออก อ่อนเมะเมะเอาแคบนี่พ่อเหรอ
เอามันล้มรถ
เดี๋ยวว่าหวานเพาะเพาะ หวานแม่แม่
ก็เดินสายก็เดินขวา รถไฟก็คือล้มอยู่
อ๋อเกือบวิทย์รถเฮา ไป ลุยต่อไปอีกทุกคนเลย บัดนี้ก็ฮอดเซ่พู้นแหละแต่ว่าเส้นทางกันก็ เมื่อคืนนี่ฝนตกหนักเติบได้ มึงนี่สายไฟนี่ก็ต่อไปนี่นะ นี่ ต่อไปนี่ เส้นทางก็เละไปเป็นวังเป็นวัง โอ้ โอ้วังในน้ำแห้งหลาย
แม่ลงเท่เลยนะ นี่ แหมแล้วปีก็แหขอที่คักเลย
เนี่ยที่
นี่ใช่
นี่
ปากกระบอก
ป่าบ่
หมู่เป็นหมู่
เออยำยำเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ผู้หมูบางอย่าง
อ๋อ
นั่นนั่นน่ะ
ปลากระบอกได้ทุกคนเลย
อืม
มันเคย
ปอน้ำเฮาลายกว่าเก่าได้นี่
อืมมีแต่ปลาเนาะ
เบิ่งกันมันแล้วก็
ฮะ
ฮะ
อึ้งออก
บ่เชื่ออีก
<laughs>
น้ำ
บ่เชื่ออีกว่าปลาหลาย
ละลาย
โอ้ปลาหลายลีนี่
เบิ่งกันมันแล้วก็ มันลงได้แล้วนี่นะคือนี่นะฮอดพุ่นได้กัน
เออฮะ แม่นเลยท่วมมันเลยแท้ถึง
ลงแล้วประมาณสามสิบเซน
นี่บ่ไก่จักว่าไปน้ำน้ำเลยจัก
นี่ยัง
เรามาบ่บ่ไก่อะกันมาจงใช้ไปน้ำน้ำแล้วบ่ไก่
น้ำพัดอะไรเงี้ย
น้ำมึงดูมันกาซีกระเดยแล้วมันบ่
เบ่งแล้วปานนี้
ก้าวโค้ง
ฮะ บริกาคือเก่าทุกคนเลยเอาเครื่องเอาของแล้วก็เดี๋ยวเอารถข้าม บ่ฮู้ว่าสิข้ามยากหรือง่ายเพราะว่าน้ำมันค่อนข้างลึกมันนี่
ยันเพลงเอิร์กมันนี่
ยันเพียงยันได้แบกอยู่มือ
กลัวเก่า
ว่า
เรายังว่าจม
ว่าเก้าตรง
แล้วยก
เมื่อไหนเมื่อไหนย่อเอาซื่อ
เออ เอาเดี๋ยวเอา
ยามาไม่เสียนั่นแหละค่อยๆยกยกขึ้นนะ
เอาถุงนี่แหละข้ามก่อนนี่ถุงนี่สำคัญเลยนี่ ถุงนี่สำคัญย้อนมีหยัง มันมีดอกแก๊บหมดเท่านั้น
รถนั้นความสำคัญของมัน
ความสำคัญ
โทรศัพท์พร้อมเลย
โทรศัพท์เออลืม อ๋อ หักแล้วนี่เสือ น้ำก็
น้ำเย็นนะฮะที่ตู้เพื่อนอาบเลือด
แห้งเติบอยู่นะ มาพี่กายนี่ผู้ จนเพียงปลายไผ่ตัวนี้ผู้ละ
เห็นบ่
มันเดเบรกเอาไปเรื่อยรถนี่
รถนี้ต้องได้ยกสูงก็เข้าเลย
สั้นแต่ไม่ได้เลยหมอกองวิทย์ตายเขาล้อ
โอ้โห ตายรถรถ
ร้อยเลย
จากรถไฟได้สิตายมานี่
รถข่อย
หยาดกันจะตายซะรถขึ้น บ่นะ
บ่ตายแล้วข่อย
บ่ว่าเฮ้ยตายนะ
อ่ะเดี๋ยวอัน
คนเอ้ย
สิไปเอารถข้ามได้บัดนี้
นี่จะรับไม่ฮัก
เบิ่งเนี้ยสิยากเลยสิง่าย
เคยเห็นว่ารถข้าม
ครับ
ไม่
ข้าข้าไปกับข้ามา
ล่มล่มทับทางอย่างเดียว
สิแบกรถข้ามบัดนี้
มาที่หน้ามันแห้งเพิ่มขึ้นกว่าเก่า บอกเลย เดี๋ยว แบกรถขามน้ำอีกก่อน
หักอะไรนี่เชอะ มารถไฟเป็นคันแรก
ไปสิสิ
ค่อยก็ได้นะเนี่ย
อย่าเสี่ยงกับความเหงา โอ้เอาลงมาลงพี่ก่อน
นะ
เราคนเยอะ
เออเรื่องนั้น
โอ้
มันจักจักนะข้างหน้ากับผู้นึงข้างหลังผู้นึงก็พอ
ไปไปไปหมื่นเลย ฟดเกิดเลยหมื่น
สิบพัน
ไหลไหลลุย โอ้ยเก้าสิลงมาจ้ะ
ไปเกิดเลยสิบพันโล
ฟดเกิด
เป็นอะไร
อ่ะมาซอดมาซอด มันสิไปเลยได้นี่ โอ้มีเบรกหน้านี่ดีนะนี่เนาะ
รถห้างบ่มีบ่
เขาจับเขาเขาเขาอยู่เนาะ เออโอ้
บ้า
สบายอะไรเฮานี่
เอาทางหน้าขึ้นสูงๆทางตรงมันเสี่ยง
เอาทางหน้าเฮ้ยเฮ้ยได้
เออบ่ต้องห่วงนะ
นี่จับทบมันน้ำ ค่อยๆเด้อค่อยๆเด้อหมื่นแล้วนี่ฮะ
นี่แหละมาจากไหนกับมาจากไหนก็ไปจากสั่นแหละ
โอ้ยย่านจำนี้
เดี๋ยวล่างล่างคนนึง
เร็วๆๆหมื่นเฮ้ย
หมื่นบ่
ไปเริ่ม
จะนอนก็ฮอดแสน
อย่าเห็นอะไรนะ รถมานะ
บ่ได้บ่ได้นี่ต้องใส่เกิบได้
บ่ได้บ่
ต้องใส่เกิบอันโคตรเกินหมื่น
โอ้โหล้มล้ม
มันเป็นขัดเอาลงเลย พอจะมีแต่น้ำเนาะ โอ้ยไปเถิด โอ้ วิทย์ไปสำหรับรถเคยผู้ไทยเป็นขั้นแรก
ว่าการซ่อนรถ
นี่ไปมาขายพี่
ฮะอย่าพลาดอย่าพลาด
หามมันปะ
บ่ได้ ไปเราจะไปทางหน้าไปทางหน้าบ่ครึ่งนึง
ไปได้ไหมไปทางหน้านะ
เออเจ้าน่ะ
เออ
หนักไปเลย
เอาเลยอย่ามาอย่ามา
ว้าวมันต้อง
เป็นไง
ว่ากันแต่กับบ่ได้ก็เลยเข้าหักยกขากล่องมา
ขาตั้งกล้องครับถือมาใส่แต่ทงไว้ ถือไม่เห็นครับ
เลือกเว้ย
บุบับบุบับ
ขามายังว่าโหดขาเมื่อโหดกว่าขามา เด้อลัดเด้อเด้อ
จำนี้แล้วอันจะเอาห้ามไปจำบิด เอารถเอารถ เอารถห้ามไปนะมุดลิปโล
ไทยฮะ
ดึงโปรกกเนี่ยเด้มาแล้วข่าวกราฟลูกกราฟไม่ได้เองเด้ปี
เออ
เออ
แล้วนี่
เอาบอลแลมอยู่ข้างนั้นเด้อ
อ้าวรับเด้อ
เด้อ
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
โอ้
โอ้
โอ้ยมันนักแค่ขั้นนี้
โหคือยกสูงแท้ดิ
สูงต่ำจังหวะกระโตเนี่ยนะ
โอ้
เหนียวสูงยกนะแม่
ฉันเพียงเอิร์กนี่นะ
หักอะไรนี่เถอะ
ยกนะแม่ ยก
ต่ำลงนิดหน่อยนึง
โอ้ยหนักแท้เนี่ย
โอ้โห
เนี่ยยกสูงคนก็ไม่
คุณใหม่เลยปะและกันนะ
ฟ้าก็ยาวนะไว้อัน
อะไร
เอาอยู่เนาะแห่ปลาแหลม
ไปได้ไหม
เอาตีนนามันลงแล้วบุอยู่อู้ อู้ เอาลงซะเอาลงซะ
ไปเลยไปเลยไปเสียก่อน
ไปเลยนะข่าวพี่ข้ากี่ดินเลยนะไปได้ไหมเออ
ข้าให้ยินเลย
เอาเลย
ปลาโลดปลาโลดนิดแหละ
โอ้ย
มา
ปะใช่ปะมันตายอยู่นี่แหละ
ไปเฝ้าขึ้นห้าไปเลย
นักเอาแต่แผล
เอาเรียบร้อยไปอีก
ขนาดอะไรขนาดขี่กันมาเลยเหรอวะ
เอาขึ้นไป ขี่รถได้รถเน่า
เอา พอ
ยู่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 มันน้ำเพียงหัวยังเชี่ยวแห้งเลยอยู่ลอยเลยกันยังอยู่บนดอนเลย โอ้ย สร้างเหตุ
เด็กไปเลย
โอ้รถเพิ่นนี่มีแต่เบรกหน้าเด้นี่
โอ้
เบรกหลังบ่มีเลย
บิ๊ก
ลัดได้ลัดได้
มันบ่มีจักเบรกเลย
ลัดได้เลย
เล่นบริษัทเรื่องนี้
แล้วมาแล้วนะ ได้รถจะรอดิ
โอ้ยคันมันบ่หอนมากองมันจะเป็นยัง
ไอ้จับทบลุงนะ
เข้านี่เข้า เห็นพิษอะไรเงี้ยเงี้ย ยกยกยกทั้งเลยมันทั้งหมดกองเลยยกไปนะ
อะไรโอ้ เอาเลยเขามันเพิ่มมัน แล้วเขาจะไม่หมดเลย
ขนาดนั้นยก
ยกขึ้นได้ไหมไปแล้ว
ยกแล้วเนี่ย
ยู่เขาได้ขึ้นโอ้ยแม่นแล้ว
เออ
นั่นแหละ
มันจะหอด
เกือบตาย
เขามันจะทอดแล้วกันซื้อได้เหรอ บัวแล้วเจ้าโบยกเขามันขึ้นมันก็เงี้ย
โอ้ย
อย่ามัน
มันเท่าดอก
รถเห่า
โอ้โหเมื่อย
อยู่
ปลาตะกี้ส่องๆน้ำมันยาง เออ
หัวปาน
มาแล้วพี่น้อง
เจ็บมันโทรศัพท์ โทรศัพท์โทรศัพท์โทรศัพท์
อ้าว ยึดเบิดบัน ท่านไหนทงยางท่านมีทงยาง
เอ็ดยังนะฮะ ถ้าคะแนนยังกันแล้ว
ทำนอนแล้ว
ย่อให้ยังเมื่อกี้เลยฮะ ย่อจนเมื่อยเอาเขาพูดเอาลงน้ำคือเก่า
มาเทลงน้ำอยู่นี่
นะโอ้โห
ลม
พากันย่อจนเมื่อยขาหม้อผีไปเอาลงน้ำคือเก่าอยู่
วิทย์มันลอยมาล้มอยู่นี่อยู่
เรียบร้อย น้ำย่อยสะสะ
บัดนี้เฮาก็จะได้ เดินทางไปอีกยังอีกจุดหนึ่งบอนที่ว่ายากๆเดี๋ยวไปเบิ่งว่าจุดน่ะสิเป็นจังไดสิซ้ำนี่บ่ เออ
ขันใหม่ยังใช่อยู่
มันไม้ยังก็สิคายอยู่ได้แต่ว่าไม้บ่ยังเนี่ยโอ้ยสิได้หามแบบเพราะว่าน้ำในหันมันแคบแล้วก็มันจะไหลแห้งกว่าเด้
ห้าม ห้ามยากน้ำแห้งได้ป่ะ
เออไปลุยต่อบาน รถพาดแดดตกล่องแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ ปอด อันตรายอะไรนี่เชอะ รถเขาแรงจริงๆ
พอดีเพลงนี้นำเพลง เยอะ
กำลังแป้งครัว
แต่จะไปวะ แล้วยิงบ้านก็บ่ได้ยิงงูก็บ่ได้
พอไม่ไม่แป้นในนี่มันไหลไปเมื่อเนาะ
จ่าเจ้านั่นแหละ
จะจะ อ๋อตัว บัดนี้
ต้องเทือไปได้ได้นี่
เฮ็ดอีกบัดนี้จักว่าสิไปกันจ้ะ
มัน มัน ต้องคันเที่ยวประจำเนี่ยมันต้องได้เฮ็ดปูแบบ มัน มันเลยนะ
พอตัว กันแม่นบ่เห็นไม้นี่เฮาก็สิได้หามเอาคือเก่าแล้วเนาะ รถเฮาข้ามได้เดี๋ยวสิเอารถข้ามก่อน
เออ โอ้ยนะ
เออเลยเลย
แม่นะ อย่าไปยอมเอาไปเที่ยว ตกเลยตกทั้งหลอดเลย
บ่ตกดอก รถนี่ก็โชว์ทิมแล้วรถอันนี้ก็
ป่ะ
<laughs>
คักปะนะ
โอ้วิดเฉย
ตามล่ามาตะวันนั้นตะปู ตะปูปลา หนองอะไรใช่มันพอเร็ววางเลย
ได้ยิงกูยิงงูกูก็ได้ แล้วกินน่าเห็นบ่ฮ่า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 
ไม้มันมืน
เอ
จูง้เอาดีกว่า
ยคอยก้าวลงเมื่อกี้นี่เดี๋ยวคอยเว้นหมื่นจ้ะ นั่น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  ตุ้มลงมาขาพี่ครั้งนี้หัวซักจุ่ม เช็ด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  เอามาคันนะ เอ๊ะเวตกเวตกอ่ะ
ตกกระตกตับคนดังอยู่นี่สิ
ได้คอยจะไปกองพี่น้องเลย
ระวังทางฝนตกทุกคนเลย ตอนนี้ยังตกบ่แห้งปานใดนะ ออกมาวิทย์บ้านกระแสนแล้วไก่ จะฮอดอันทางแบงทางย่างเลยนะ ระวังทางจอดใช้ชุดกันฝนก่อนนะยันทงเปียกเว้นยังเนาะ ทางของหน้าทางของหน้าก็เละเลยนะทุกคนเลยฝนตกเมื่อวานเนี่ย มาฮอดหน้าแล้วได้ทุกคนเลยวันนี้ก็
นี่มันมื่นได้เลย
มานอนมื่นตาแล้ววะ
เออมันจะอะไรเลยมันได้เลย
อืม โอ้ยมาฮอดแล้วก็ เดี๋ยวหากินข้าวกินน้ำก่อนแล้วก็เมื่อส่งเขาอัน เมื่อส่งเขาลัดดาวันนี้เขานอนบ้านมานี่ เดี๋ยวเอารถไถมาส่งส่วนเฮาก็นอนหน้าผู้เดียวมานี่ แต่ว่ามืดฝนนี่ก็ยังมืดมาอีกอยู่เลยทั้งพุ่นนะ จะได้กาคลิปนี้วิดีโอนี้เฮาก็จะได้มอดไว้ส่ำนี้ก่อนทุกคน คลิปเดินทางกับโบยืดโบยาวบันไดขอมขอบใจหลายๆที่ติดตามและรับชมเนาะ พบปะกันใหม่คลิปหน้าขอมอดไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง